สวัสดีตอนเช้าๆอีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็พามาเดินเลาะทุ่งนาเมื่อนี้นะครับลมพัด เย็นสบายดีมากเลยนะครับ งัวผม ที่มีหญ้าสีเขียวกินเพราะว่า ฝนตก ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีหญ้าสีเขียวขึ้นโอ้ดีมากเลยนะครับอันคลิปนี้ผมจะพา เดินสำรวจเลาะทุ่งนาพื้นทุ่งนาภาคอีสานตอนบนนะครับ เขาเขาเหตุการณ์เกษตรนะครับ นี่เห็นบ่ครับ หญ้าสีเขียว เขาเหตุการณ์เกษตรก็ เริ่ม เก็บ ผลผลิต เด้อพี่น้องเด้อครับก็จะเก็บ หัวเก็บสวนเขานะครับ ก็จะพาเดินทาง ไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งฝูงงัวนะครับ ฝูงงัว ที่ผมเคย ลงคลิป นี่คือการเกษตร บน ภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อนี่การเกษตร ภาคอีสานก็ส่วนมากจะปลูก ให้ บริษัทนะครับ เนี่ยหรือ ห้างร้านนะครับบริษัท ขาย เมล็ดพืชนะครับ นี่หรือขายผลผลิตมันนะครับนี่ ช่วงนี้ก็เริ่ม เก็บผลผลิตนะครับให้ปลูกก่อน ก็เก็บเรียบร้อยได้เลยพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดอันปลูก เร็วได้ขายเร็วได้เงินเร็วได้พี่น้องการเกษตร ครับ มื้อนี้นะครับ อากาศก็ ฟ้าสลัวได้พี่น้อง ก็มี แบบ แดดแน่บ่แดดแน่นะครับ คือฝนนั่นจะตกนี่ครับแต่ว่าบ่ตก เอานะครับก็จะพาไป เบิ่งฝูงงัวนะครับโอ้ฝนตกมากพุ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถ ฝนตกมาหญ้าสีเขียวงาม นะครับ บางนึงนี่ ฝนตกเห็นมา พี่น้องเกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงงัวนะครับมีหญ้าสีเขียวกิน นะครับภาคอีสานเลี้ยงงัวก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ พามารับชมฝูงงัว ฝูงงัวบนท้องทุ่งภาคอีสาน นะครับมีหญ้าสีเขียวเห็นบ่ครับ เริ่ม ทยอย ออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่เป็นงัวแคะงัวธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับซื้อง่ายขายง่าย นี่ครับ ผู้ใดมีรถหกล้อพี่น้องนี่ไปซื้อเหมา มาขุนขายนะครับเลี้ยงอาหารเสริมดีๆโอ้ใหญ่เร็วเด้อครับเด้อนี่ครับ ขุนให้มันได้กำหนดสามเดือนนะครับมันจะเจริญเติบโตใหญ่กว่านี้ได้พี่น้อง งัวนะครับถ้ามันได้กินอาหารที่ดีนะ นะครับ มันก็จะใหญ่เร็วนะครับ นี่ครับผมชอบนะครับ เลี้ยงงัวขุนงัวขายนี่ ผมแนะนำซื้องัวที่เอ่อเป็นว่าวเป็นสาวนะครับนี่จังสีครับกำลังเริ่ม ขาย กำไร ผู้ใดว่าเลี้ยงงัวบ่ได้กำไรครับได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้อง อยู่เฉยๆ เฝ้ามาเลี้ยงนะครับผูกจิ้มไว้ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สบายนะครับเลี้ยงงัว บ่ได้ลำบากผู้ใดว่าเลี้ยงงัวลำบากครับเฮาจัดการดีๆมันบ่ลำบากครับพี่น้อง นะครับ นี่อันนี้คือเลี้ยงขุนขายนะครับ อันต่อไปคนพาไปเบิ่งเลี้ยง ขาย ลูกมันนะพี่น้องเด้อ ลูกงัวนี่ เลี้ยงแบบใดซื้อตัวแบบใด นี่ครับซื้อแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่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  ซื้องัวแม่มา ที่มันจะจอยอย่าอ้วนหลายนะครับเขาอ้วนหลายเขาก็อยากขายแพงนะครับ นี่ครับงัวงาม งัวแบบนี้นะครับ งัวเอาเหมาะเอามาเป็นแม่พันธุ์หลายๆคนไปเลือกแต่งัวแม่สาว ผสมพันธุ์แล้วก็ติดยากได้พี่น้องเด้องัวแม่ใหม่เราต้องซื้องัวที่ผ่านมีลูกมาเท่านั้นนะครับ ถึงจะ ผสมติด เร็วเลยพี่น้องเด้อแล้วเทื่อ เอาซื้อมาเนี่ย งัวแม่สาวผสมเทื่อเดียวบ่ติดสองเทื่อบ่ติดสามเทื่อบ่ติดผมเห็นหลายคอกแล้วนะครับหลายฟาร์มแล้ว นี่แบบนี้นะครับดีกว่า นะครับ ฟาร์มนี่นะครับเพิ่นมีงัว อ่าแม่สาวอยู่ประมาณ สิบตัวนะครับ งัวแม่สาว อ่างัวที่จะเริ่มเป็นสาวอยู่ประมาณหนึ่งตัวนะครับที่เหลือก็เป็นงัวหน่อยนะพี่น้องเด้อครับเอาท่านใหญ่ นี่ส่วนงัวที่ผ่านมีลูกมาแล้วมีอยู่สามตัวนี่ครับนี่ มีงัวแม่สามตัวนะครับ นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งผูกอยู่หุ่น นะครับ สามตัวนี่มันได้ลูกปีละลูกนะพี่น้องนี่คุณดีดีนะครับ ปีละหนึ่งลูก พี่น้องมีหาตัวกับหาลูกนะครับ หาตัว